สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะต่ายเชื่อว่าหลายๆคนคงจะหาปูนขาวมาใช้ และหลายๆคนก็พยายามหาวิธีที่จะป้องกันเชื้อราในดินนะคะ หรือว่าจะป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าในต้นพืชนะคะต่ายก็มีอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะมาแนะนำค่ะต่ายเคยใช้ตัวนี้แล้วก็ถ่ายคลิปลงไปแล้วนะคะ เมื่อประมาณน่าจะเกือบปีแล้วค่ะ ซึ่งช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ฝนตกหรือว่าเป็นช่วงที่ปลายฝนต้นหนาวนะคะ ช่วงช่วงนั้นเนาะ แล้วครั้งนี้นะคะ ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ต่ายต้องนำกลับมาใช้อีกแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกชุกมากนะ ต่ายจะใช้เพื่อป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า แล้วก็ป้องกันเชื้อราในดินค่ะ ตัวช่วยที่ต่ายพูดถึงนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ ปูนแดงแบบนี้นะคะ ที่เก็บไว้กินหมากนะคะ ที่ยายเฒ่านะคะ ผู้เฒ่าของเราเขาใช้กินหมากนะคะ ตัวนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะต่ายซื้อมาในราคา ห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ใช้ได้นานมากเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ซองแบบนี้ ห้า บาทค่ะ ทุกคนเอาไปผสมกับน้ำแล้วก็ราดรดพืชผักได้เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็เป็นน้ำเปล่านะคะ ที่ต่ายเตรียมใส่ในบัวรดน้ำแล้วนะต่ายก็จะหยิบมา หนึ่งหยิบมือค่ะเนี่ย ตักมาหนึ่งตักแบบเนี้ยค่ะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ พอดีพอดีแบบนี้แล้วเราก็นำมาละลายอะค่ะ ละลายในน้ำเปล่าที่เราได้เตรียมไว้นะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวเขาก็ละลายแล้วนะคะ คนคนคนให้เข้ากัน ได้แล้วค่ะทุกคน เท่านี้เองค่ะ เราก็นำไปรดพืชผักของเรานะคะ ได้เลยค่ะ น้ำปูนแดงตัวนี้นะคะ เราจะรดได้ทั้งพืชผักสวนครัว แล้วก็ไม้ยืนต้นได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ต่ายมีผักกาดค่ะ ต่ายก็จะราดรดผักกาดไป เพราะว่าฝนตกชุกเลยนะคะ ที่บ้านต่ายช่วงนี้เนาะ ก็ป้องกันไว้ก่อน กลัวว่ารากเน่าโคนเน่าแล้วก็เดี๋ยวจะเปื่อยไปค่ะ พริกก็ด้วยนะคะทุกคน พริกเนี่ยจะเจอปัญหานี้บ่อยค่ะ จะเจอปัญหารากเน่าโคนเน่าบ่อย เพราะว่าพริกเนี่ยจะไม่ได้ชอบความแฉะนะคะ แต่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยดินย่อมเปียกแฉะชื้นอยู่เป็นธรรมดานะคะ เราก็รดป้องกันไว้ค่ะ ตัวนี้ใช้ได้กับหลากหลายชนิดมากๆเลยนะคะ อีออมไต่ก็จะใช้ไปด้วยค่ะ อีออมไต่ปลูกไว้ในกระถางนะคะ เกิดงามมากๆค่ะ กะเพราค่ะ ใช้ไปเลยนะคะ กะเพราเป็นพืชที่ชอบแดดแล้วก็ไม่ชอบความแฉะค่ะ เราป้องกันไว้ก่อนนะคะ ราดรดไปเลย นี่ค่ะ ต้นกะเพรานะคะ และอีกต้นหนึ่งนะคะทุกคนนั่นก็คือต้นมะละกอค่ะ ซึ่งมะละกอเนี่ยเป็นพืชที่ง่ายต่อการเกิดโรครากเน่าโคนเน่ามากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นมะละกอที่ต่ายปลูกลงในท่อปูนนะคะ นี่ค่ะ เราก็ราดรดไปด้วยเลย มะละกอเนี่ยควรจะใช้ตัวปูนแดงนี้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำมะละกอเนี่ยเป็นพืชที่ไม่ชอบความแฉะค่ะ นี่ ปลูกอยู่สองต้นด้วยกันนะคะ ให้เกิดในท่อปูนนะ เนี่ยขนาดว่าปลูกพร้อมกันนะคะ ต้นหนึ่งยังเล็กอยู่เหมือนเดิมนะ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะคะ เจริญเติบโตไปไกลแล้ว นี่ออกดอกแล้วนะคะ อ่า นี่ค่ะ ต้นมะละกอนะคะ เป็นพืชที่ไม่ชอบความแฉะเลยค่ะ แล้วในช่วงฝนตกแบบนี้เสี่ยงมากเลยที่จะเกิดโรครากเน่าโคนเน่าค่ะ หมดแล้วนะคะ อัตราการใช้ตัวปูนแดงนี้นะคะ ทุกคนอย่างที่ต่ายได้สาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะ ต่ายใช้นิ้วชี้ค่ะ ตักขึ้นมาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตักนะคะ นิดหน่อยไม่ต้องมากจนเกินไปเนาะ แล้วก็ละลายในน้ำหนึ่งบัวรดน้ำค่ะ หลังจากนั้นก็สามารถราดรดได้ทันทีเลย แต่ว่าเราพยายามบี้ให้เขาละลายให้ทั่วในน้ำก่อนเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความถี่ในการที่จะนำมาใช้นะคะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยเดือนหนึ่งใช้ได้ประมาณ สาม ครั้งเลยค่ะ สองถึงสาม ครั้งใช้ตัวนี้นะคะ จะช่วยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าได้เป็นอย่างดีค่ะ ไม่ต้องใช้ถี่มากเกินไปนะ ถ้าอย่างถี่เลยเนี่ย แต่ก็คิดว่าสัปดาห์ละครั้งก็น่าจะโอเคแล้วค่ะ เฉลี่ยไปในหนึ่งเดือนก็ สามถึงสี่ ครั้ง อันนี้ก็โอเคแล้วค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ